นายกรัฐมนตรีสอบตกในการคุมตำรวจค่ะทั้งด้านประสิทธิภาพการทำงานการใช้จ่ายงบประมาณที่คุ้มค่าการใช้อำนาจในกระบวนการยุติธรรมดิฉันติดตามการทำงานของตำรวจมา3ปีด้วยความปรารถนาดีต่อองค์กรของท่านเพราะท่านคือที่พึ่งของพี่น้องประชาชนบอกเลยค่ะว่าหากยังดำเนินการในรูปแบบนี้ต่อไปวงการสีกากีไทยมีแต่เจ๊งกับเจ๊งดิฉันไม่อาจเห็นชอบกับร่างพรบงบประมาณฉบับนี้ได้เพื่อให้ท่านไปปรับปรุงงบประมาณมาใหม่เพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายก่อนตำรวจไทยจะพังจริงเรียนประธานที่เคารพดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต1อำเภอเมืองตำบลท้ายบ้านปากน้ำบางเมืองบางโปรงบางด้วนพรรคประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยงานภายใต้การบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรีโดยตรงซึ่งได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องปีนี้สูงถึง 125,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 1,433 ล้านบาทค่ะแบ่งเป็นงบบุคลากร 86,000 ล้านบาทงบดำเนินงาน 20,000 ล้านบาทงบลงทุน 16,000 ล้านบาทโดยภาพรวมค่ะท่านประธานยังมีการบริหารงบประมาณแบบบนลงล่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยผ่านเล่มงบประมาณมาตลอด3ปีปัญหาเดิมเกิดอยู่ไม่ถูกแก้ไขปัญหาใหม่เกิดขึ้นทุกวันถ้าถามว่าอุปสรรคในการทำงานของตำรวจไทยคืออะไรสิ่งหนึ่งที่ดิฉันตอบได้ตอนนี้ทันทีเลยคือปัญหาการคอร์รัปชันภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ เพราะเมื่อเรามาดูกันดีๆแล้วนะคะสาเหตุของปัญหานั้นไม่ใช่วิกฤตการขาดงบประมาณหากแต่เป็นเพราะวิกฤตการขาดประสิทธิภาพในการจัดสรรงบประมาณค่ะและระบบโครงสร้างที่เอื้อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันทั้งจากการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ตอบโจทย์ภารกิจงบดำเนินงานที่ซ้ำซ้อนกระจัดกระจายหลายโครงการงบลงทุนที่เอาไปทุ่มซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และก่อสร้างอาคารต่างๆมากมายแถมยังขาดกลไกการตรวจสอบประเมินผลที่เป็นอิสระโปร่งใสอย่างแท้จริงจนท้ายที่สุดกระทบต่อความรู้สึกปลอดภัยและการให้ความร่วมมือในกระบวนการยุติธรรมส่งผลให้พี่น้องประชาชนหมดความเชื่อมั่นในวงการสีกากีค่ะ เริ่มแรกนะคะที่ฉันขอพาทุกท่านไปดูงบดำเนินงานในโครงสร้างระดับล่างที่ซ้ำซ้อนตรวจสอบยากนั่นก็คืองบเบี้ยเลี้ยงค่ะกระจัดกระจายอยู่ในโครงการต่างๆนับรวมกันทั้งหมดมีสูงถึง 4,370 ล้านบาทแถมยังจัดสรรมาเท่ากันทุกปีทั้งๆที่ปีนี้ตำรวจลดลงจากปีก่อน 5,000 นายก่อนอื่นท่านประธานต้องบอกว่าเบี้ยเลี้ยงเนี่ยเป็นยอดคงที่ที่จัดสรรให้ต่อเดือนเดือนละ 800 ถึง 1,000 บาทในโครงการหลักบริการประชาชนนะคะรับการโอนตรงจากกรมบัญชีกลางแต่เบี้ยเลี้ยงโครงการอื่นๆเช่นออกไปทำการปราบปรามยาเสพติดจะได้รับเป็นรายครั้งทั้งเงินสดและเงินโอน ทีนี้ไปสำรวจความเห็นของตำรวจชั้นปฏิบัติการในช่องทางต่างๆกันค่ะก็พบว่าระบบการจ่ายมันเปิดช่องว่างให้มีการหักหัวคิวกันเป็นทอดๆโดยเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยเนี่ยไม่มีช่องทางร้องเรียนที่ปลอดภัยตำรวจบางท่านส่งข้อมูลมาให้ดิฉันว่าจำนวนยอดที่ได้รับจริงไม่ตรงกับที่ควรจะได้บางที่ขึ้นอยู่กับว่าการเบิกจ่ายรอบนั้นๆเนี่ยแต่ละสถานีเหลือเงินเท่าไหร่แล้วค่อยเอามาหารเฉลี่ยกันบางครั้งเบิกจ่ายในระบบไปแล้วนะคะท่านประธานเรียกเงินทอนและบางที่เบี้ยเลี้ยงไม่ได้มาสิ้นเดือนนะคะตกเบิกไปไม่รู้กี่เดือนต่อกี่เดือนซึ่งในอดีตก็มีการสอบทุจริตมากมายให้เราได้เห็นกันตามหน้าข่าว แม้ว่าเราจะได้เห็นการประกาศนโยบายของผบ.ตร.ค่ะว่าจะมีการเอาจริงเรื่องการปราบปรามห้ามไม่ให้มีการทุจริตเรื่องเบี้ยเลี้ยงกำชับให้ทุกฝ่ายปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดแต่เรายังไม่เคยเห็นรูปธรรมของแนวทางการจัดการปัญหานี้ปัจจุบันก็ยังไม่มีระบบติดตามงบที่มีประสิทธิภาพค่ะซึ่งปัญหาเดียวกันนี้นะคะก็เกิดขึ้นกับงบค่าน้ำมันเช่นเดียวกันที่แม้ในเอกสารงบประมาณจะเห็นได้ว่าได้รับเพิ่มขึ้นเท่าตัวแต่เมื่อไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ชั้นปฏิบัติการกลับไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างอะไรเลยค่ะตำรวจบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าได้งบน้ำมันเพิ่มเห็นได้ชัดว่ามีความผิดปกติค่ะจนล่าสุดสตง.เองต้องส่งหนังสือถึงผบ.ตร.ให้ดำเนินการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณค่าน้ำมันของกองบัญชาการตำรวจนครบาลแต่ทุกวันนี้ก็ยังไปไม่ถึงไหนค่ะดิฉันมีข้อเสนออยากฝากท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อหยุดวงจรทำนาบนหลังคนกับงบสวัสดิการตำรวจแบบนี้ท่านต้องพัฒนาแอปพลิเคชันแทนใจที่ตำรวจทุกวันนี้ก็ใช้เช็คยอดรายรับกันอยู่แล้วเนี่ยระบุเพิ่มเบี้ยเลี้ยงเข้าไปให้ชัดค่ะค่าตอบแทนพิเศษค่าน้ำมัน OT สวัสดิการจากแต่ละโครงการรวมถึงต้องระบุในสลิปเงินเดือนของตำรวจด้วยเพื่อให้เกิดความชัดเจนและตรวจสอบย้อนกลับได้คนทำงานก็สามารถตรวจสอบรายรับทุกยอดของตัวเองได้แบบเรียลไทม์ป้องกันการโดนหักหัวคิวค่ะ ถัดมาสู่งบดำเนินงานในโครงสร้างระดับบนที่ซ้ำซ้อนดิฉันขอยกตัวอย่างในส่วนที่เป็นการสนับสนุนป้องกันการปราบปรามอาชญากรรมที่จริงๆแล้วตั้งขึ้นมาโดยเจตนาดีเพื่อบูรณาการการทำงานค่ะแต่ในทางปฏิบัติกลับซ้ำซ้อนกับโครงสร้างหลักเดิมและส่งผลให้เกิดการกระจายทรัพยากรอย่างไม่เป็นธรรม เบียดบังงบประมาณจากหน่วยงานที่ควรจะได้รับจริงๆตัวอย่างแรกกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวที่มีภารกิจเฉพาะในการดูแลนักท่องเที่ยวแต่ในทางปฏิบัติกลับมีภารกิจซ้ำซ้อนกับตำรวจโรงพักค่ะเพราะถึงแม้จะพบเจออาชญากรรมซึ่งหน้าก็ไม่สามารถทำสำนวนคดีได้ต้องพาไปโรงพักอยู่ดี ท่านประธานลองดูสไลด์นี้นะคะที่ฉันขอยกตัวอย่างอาคารสถานีตำรวจท่องเที่ยวกาญจนบุรีตั้งห่างจากสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี 2.7 กิโลเมตรขับรถไป 7 นาทีถึง หรือหากบางท่านยังบอกว่าสภ.มันไกลไปเราจำเป็นจะต้องมีตำรวจที่มีอาคารอยู่ใกล้แม่น้ำแควไปดูแลนักท่องเที่ยวใกล้ๆขอให้ท่านดูอีกตัวอย่างที่ลพบุรีค่ะอาคารสถานีตำรวจท่องเที่ยวลพบุรีตั้งอยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี 500 เมตรเดินไป 6 นาทีถึงดิฉันมีคำถามที่อยากจะฝากท่านง่ายๆค่ะทำไมไม่รวมอยู่ในที่เดียวกันไปเลยคะแล้วไปเพิ่มอัตรากำลังนายตำรวจที่มีทักษะพิเศษเพิ่มเติมในจุดท่องเที่ยวสำคัญสำคัญเอาเราจะตั้งกองบัญชาการใหม่ขึ้นมาทำไมให้เทอะทะแล้วนี่แค่2ตัวอย่างจาก32สถานีตำรวจท่องเที่ยวเท่านั้นยังไม่นับรวมอาคารกองอำนวยการอื่นๆของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวอีกที่ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ ดิฉันเสนอปรับโครงสร้างค่ะออกแบบระบบการทำงานใหม่ดีไหมคะรวมจุดบริการท่องเที่ยวไว้ที่เดียวให้ในสถานีตำรวจหลักของพื้นที่ค่ะนำข้อมูลการทำงานของตำรวจท่องเที่ยวไปรวมกับฐานข้อมูลของสภ.ในพื้นที่บูรณาการร่วมกันลดความซ้ำซ้อนใช้ทรัพยากรร่วมกันให้เกิดประโยชน์สูงสุดดิฉันฝากท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการตรวจสอบด้วยนะคะว่าปีนี้มีการของงบมาสร้างอาคารสถานีตำรวจท่องเที่ยวเพิ่มเติมหรือไม่เพราะดิฉันเห็นว่าไม่จำเป็นค่ะ หรือตัวอย่างที่ใกล้กับทุกท่านมากกว่านั้นค่ะในโลกยุคปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีเป็นอย่างมากมีการใช้เทคโนโลยีดังกล่าวมากระทำความผิดในหลายลักษณะเช่นเดียวกันทั้งหลอกขายสินค้าออนไลน์ขโมยข้อมูลส่วนบุคคลไปทำธุรกรรมเว็บพนันออนไลน์สแกมเมอร์หมิ่นประมาทข่มขู่ฉ้อโกงแอบถ่ายหลอกโอนบัญชีม้าท่านประธานคะคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีความสลับซับซ้อนขึ้นทุกวันมูลค่าความเสียหายเพิ่มขึ้นจำนวนคดีทวีคูณขึ้นดูตัวอย่างบนสไลด์ค่ะ ผ่านมายังไม่ถึงครึ่งปีค่ะคดีปาไปแล้ว130,000มูลค่าความเสียหาย 11,000 ล้าน ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญหมดรัฐสภาเราเองก็เพิ่งผ่านพรก.ไซเบอร์ไปเมื่อวานนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เช่นเดียวกันมีการตั้งส่วนราชการระดับกองบัญชาการกองบังคับการทำหน้าที่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหลายหน่วยซึ่งดิฉันเองไม่มั่นใจค่ะ ว่ามันเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมกันหรือทับซ้อนกันกันแน่ดูจากบนสไลด์ไล่เรียงให้เห็นภาพนะคะสปอสตรค่ะ ขึ้นตรงต่อผบตรเป็นศูนย์เฉพาะกิจตั้งขึ้นมาอย่างยาวนานแล้วนะคะบชสอทค่ะกองบัญชาการไซเบอร์เป็นหน่วยงานหลักน้องใหม่ตั้งมา5ปีรับผิดชอบทั่วประเทศมีอาคารทั่วทั้ง4ภาคแต่คนทำงานไม่พอปอทค่ะสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอดีตเนี่ยเป็นเจ้าภาพเรื่องภัยไซเบอร์มาโดยตลอดปัจจุบันไปเน้นเรื่องความมั่นคง หน่วยงานสุดท้ายค่ะพนักงานสอบสวนโรงพักหน้าด่านกระบวนการยุติธรรมรับทุกคดีปัจจุบันภัยไซเบอร์เนี่ยคดีสูงกว่าหรือเทียบเท่ากับคดีที่ทำเป็นปกติอยู่แล้วด้วยซ้ำนะคะจะเห็นได้ชัดว่าแม้สตช.จะให้ความสำคัญกับภัยไซเบอร์ถึงขนาดที่ต้องตั้งหน่วยงานขึ้นมามากมายแบบนี้แต่ประสิทธิภาพในการทำงานกลับยังไม่สามารถรองรับคดี เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นทั่วราชอาณาจักรได้ หลายหน่วยงานมีไว้ภารกิจใกล้เคียงกันค่ะการดำเนินคดีอาจจะเกิดความล่าช้าเพราะต้องประสานงานหลายหน่วยในขณะที่การจะระงับการทำธุรกรรมอายัดบัญชีหรือประสานธนาคารมันต้องแข่งกับความเร็วหรือหากเป็นคดีที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นวงกว้างก็มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดการแย่งเครดิตกันได้แถมยังสร้างความสับสนให้กับพี่น้องประชาชนว่าถ้ามีปัญหาแล้วฉันจะต้องวิ่งไปหาใครกันแน่สรุปใครเป็นเจ้าภาพภารกิจนี้ ซึ่งจากการที่ดิฉันเดินไปคุยกับตำรวจแล้วเนี่ยสุดท้ายพบว่าคดีเหล่านี้มันไปกองอยู่ที่ตำรวจโรงพักเหมือนเดิม ดิฉันเสนอให้กำหนดขอบเขตภารกิจที่ชัดเจนระหว่างหน่วยงานค่ะผ่านระเบียบภายในรวมภารกิจรวมอำนาจรวมบุคลากรจัดทำระบบฐานข้อมูลเดียวกันให้บชสอทค่ะกองบัญชาการไซเบอร์ของเราเนี่ยแหละเป็นศูนย์กลางดูแลเบ็ดเสร็จทั้งประเทศแล้วยุติการตั้งศูนย์เฉพาะกิจที่มีภารกิจซ้ำซ้อนอย่างสปอสตรทิ้งซะ เพราะปัญหาสำคัญของทั้งสองตัวอย่างที่ดิฉันกล่าวมาเนี่ยคือมันมีการเพิ่มขึ้นของหน่วยงานใช่ไหมคะมันก็มีการเพิ่มขึ้นของงบประมาณขึ้นมาด้วย แล้วมันกระจุกอยู่ในระดับบริหารและกองอำนวยการค่ะเช่นค่าอะไรบ้างค่าตำแหน่งค่าเบี้ยประชุมค่าตึกอาคารต่างๆในขณะที่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตัวจริงเนี่ยกลับไม่ได้รับการเสริมกำลังหรือทรัพยากรที่จำเป็นต้องใช้ทำงานเลยพนักงานสอบสวนยังมีคอมไม่พอใช้เลยนะคะท่านประธาน เมื่อเราเห็นปัญหาโครงสร้างที่มีความซ้ำซ้อนแบบนี้ไปแล้วมาดูปัญหาโครงสร้างที่ขาดแคลนกันดูบ้างค่ะในงบประมาณปี 2569 งบผลิตตำรวจ 700 ล้านบาทจริงๆจัดมาเท่ากันเกือบทุกปีจัดเหมือนไม่เห็นปัญหาค่ะว่าพนักงานสอบสวนกำลังขาดแคลนแสนสาหัสสาหัสขนาดไหนสไลด์ขึ้นค่ะท่านประธาน นี่คือสถิติ ข้าราชการตำรวจ ที่มีอำนาจในการสอบสวนทุกตำแหน่งมีตำแหน่งรองผู้การผู้กำกับรองผู้กำกับสารวัตรตำแหน่งเหล่านี้แทบจะไม่ได้ทำงานแบบพนักงานสอบสวนเลยด้วยซ้ำนะคะแต่มีคนครองอยู่เกือบเต็มอัตราแต่คนที่ทำหน้าที่เป็นหน้าด่านกระบวนการยุติธรรมอย่างระดับรองสารวัตรสอบสวนลงไปกลับขาดแคลนตัวเลขจากปี 66 ค่ะวิกฤตมากมีงาน 12,258 ตำแหน่งแต่มีคนทำงานจริงๆอยู่ 5,331 คนเท่านั้นมีว่างอยู่ 6,927 ตำแหน่งหายไปครึ่งต่อครึ่งแปลว่าอะไรท่านประธานแปลว่าพนักงานสอบสวน1คนกำลังทำงานสำหรับ2คนอยู่นี่ไงคะสาเหตุที่ทำให้กระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยในสายตาประชาชนมันถึงไปได้ไกลแค่โหนกระแส ดิฉันเฝ้าติดตามข่าวสารของตำรวจอย่างใกล้ชิดเห็นว่ามีการเปิดรับพนักงานสอบสวนใหม่ก็ใจชื้นแต่ไปถามข้อมูลจากคนหน้างานจริงพบว่า มีพนักงานสอบสวนใหม่รออบรมอยู่เป็นจำนวนมากทำงานไม่ได้นะคะเพราะศูนย์ฝึกไม่ว่างดิฉันอยากฝากท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรีค่ะมาตอบชัดๆในสภาแห่งนี้ทีว่างบอาคารงบเอาไปก่อสร้างอาคารปีละเกือบ 6,000 ล้านกว่าบาทเนี่ยท่านไม่เพียงพอที่จะทำให้มีศูนย์ฝึกที่จะผลิตตำรวจที่เป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดขององค์กรท่านอีกหรอ ท่านนายกมาตอบชัดๆทีค่ะว่าปีนี้เราจะผลิตพนักงานสอบสวนไปรับใช้พี่น้องประชาชนได้กี่นาย แล้วแผนของนายกรัฐมนตรีอีกกี่ปีถึงจะทำให้มีคนทำงานได้เต็มอัตรา เพราะแทนที่ท่านจะให้ความสำคัญกับการสร้างคนทำงานมากกว่านี้สตช.ที่คุมโดยนายกเนี่ยไปให้ความสำคัญกับการสร้างตึกค่ะ งบลงทุนก่อสร้างอาคารของสตช.สูงที่สุดของทุกหน่วยงานคิดเป็น 10% ของงบก่อสร้างอาคารทั้งหมดในปีนี้ งบปีนี้นะคะสูงถึง 5,596 ล้านบาทย้อนกลับไปปี 68 6,100 ล้านบาทย้อนกลับไปปี 67 6,900 ล้านบาทท่านประธานคะงบตัวนี้มันกระจายอยู่ในทุกโครงการสร้างโรงพักสร้างที่พักตำรวจสร้างอาคารอื่นๆโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่พิเศษที่มีภาระงบผูกพันหลายปีถ้าถามถึงความโปร่งใสในการใช้งบประมาณเราเองจำเป็นต้องยกตัวอย่างความอัปยศที่คนไทยจำได้ดีที่สุดก็คือมหากาพย์การฮั้วประมูลการสร้างสถานีตำรวจทั่วประเทศ396แห่งแฟลตตำรวจ163หลังมูลค่ารวม 5,848 ล้านบาทตั้งแต่ปี 62แม้ศาลจะสั่งเอกชนชดใช้ค่าเสียหายให้สตช. 1,500 บาทมีการมาของงบประมาณสภานะคะไปทำต่อจนเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้างเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วบ้างแต่ความเสียหาย 5,000 ล้านที่เกิดขึ้นในตอนนั้นใครกันคะที่มารับผิดชอบ ประจักษ์พยานที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือสภ.อุบลรัตน์ค่ะจังหวัดขอนแก่นมีการใช้งบประมาณ30กว่าล้านสร้างอาคาร4ชั้นสร้างเมื่อปี54หยุดชะงักไปปัญหาเรื่องนี้เลยสร้างต่อปี56สร้างเสร็จปี59ใช้งานไป5ปีค่ะ แล้วมา สิ่งที่ซุกไว้ใต้พรมก็เริ่มโผล่เมื่อปี64คานร้าวแผ่นปูนแตกล่อนเห็นเหล็กเป็นสนิมฝ้าเพดานพังถล่มต้องใช้เหล็กกล่องมาค้ำยันเอาไว้ไม่รู้จะพังลงมาเมื่อไหร่ ติดป้ายประกาศเป็นพื้นที่อันตรายต้องปล่อยทิ้งร้างรอปปช.สอบสวนต่อไปเพราะก่อสร้างไม่ตรงแบบ หรือกรณีอาคารสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตรังค่ะมูลค่า19ล้านบาทเดิมเนี่ยต้องมีการแล้วเสร็จปี64แต่จนถึงทุกวันนี้เห็นแต่ตัวอาคารกับรั้วถูกปล่อยทิ้งไว้กลางป่าผู้รับเหมาทิ้งงานไม่มาดำเนินการต่อแล้วค่ะไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้ หรือจะเป็นตัวอย่างล่าสุดกรณีอาคาร30ชั้นของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอีกเช่นกันมูลค่าสูงถึง 5,100 ล้านบาทสร้างเสร็จเมื่อปี59ค่ะล่าสุดปิดใช้งานไปชั่วคราวเพราะแผ่นดินไหวทำให้เกิดรอยร้าวมีการตั้งคำถามจากสังคมว่าเชียร์วอ ผนังรับแรงกระแทกแทบไม่มีเหล็กแนวนอนแบบนี้มันส่อทุจริตหรือไม่ จากหลายๆตัวอย่างที่ดิฉันกล่าวมาทั้งหมดนี้ดิฉันมีคำถามสำคัญอยากให้นายกมาตอบค่ะเพราะท่านคุมนะสตช.โดยตรง 1ท่านมีระบบตรวจสอบโครงการก่อสร้างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่ 2มีผู้รับเหมาทิ้งงานกี่รายกี่โครงการ 3มีโครงการที่ไม่ผ่านมาตรฐานผิดแบบผิดสัญญาแต่มีคนตรวจรับไปแล้วได้รับเงินไปแล้วกี่รายกี่โครงการดิฉันเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการอิสระตรวจสอบโครงการก่อสร้างย้อนหลังทุกโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในรอบ10ปีและเปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างทุกระดับเพื่อเพิ่มความโปร่งใสในการใช้จ่ายงบประมาณภาษีของพี่น้องประชาชนค่ะ ดูงบลงทุนก่อสร้างไปแล้วไปดูงบจัดซื้อครุภัณฑ์กันค่ะปีนี้สูงถึง 10,000 ล้านมีหลายรายการที่ดิฉันให้ความสนใจต้องฝากคณะกรรมาธิการปีนี้ด้วยนะคะตรวจสอบหน่อยว่าซื้ออะไรบ้าง มีรายการที่อยากจะฝากข้อสังเกตไว้ค่ะงบครุภัณฑ์อาวุธในรายการจัดซื้ออาวุธที่มีราคาต่ำกว่า1ล้านบาท 19,424 ชิ้นมูลค่า537 ล้านบาทถามหน่อยค่ะว่ามันคืออาวุธประเภทไหนใช้ในภารกิจใดกระจายไปสู่หน่วยงานใดบ้างเพราะถ้ามันเป็นปืนพกขอให้ท่านเบรกไว้เลยนะคะเพราะปีก่อนก็จัดหนักจัดเต็มกระหน่ำซื้อกันไปเต็มที่แล้วดิฉันเองเดินไปถามพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจหน้างานเขาก็บอกว่าปืนมันล้นคลัง และรายการต่อไปที่ฉันจำเป็นต้องพูดในวันนี้ค่ะ คืองบซ่อมบำรุงอากาศยานจำนวน950ล้านบาท ข้อมูลจากไทยอาร์มฟอร์สค่ะระบุว่ากองบินตำรวจดำเนินการซ่อมแซมด้วยการเอาเงินเนี้ยไปจ้างการบินไทยส่วนไหนการบินไทยซ่อมได้ก็จะซ่อมเองส่วนไหนซ่อมไม่ได้ก็ไปจ้างเอกชนหรือกึ่งรัฐวิสาหกิจซ่อมต่ออีกทอดหนึ่งจ้างต่อกันเป็นทอดๆที่น่าสงสัยคือตั้งของงบก้อนนี้มาทุกปีจำนวนเท่าเดิมมีการรั่วไหลทอนกันในกระบวนการไหนหรือเปล่าคะและคำถามนี้ไม่ใช่คำถามใหม่ค่ะเพื่อนสมาชิกสสรังสิมันต์โรมเคยอภิปรายตั้งแต่ยังเป็นพรรคก้าวไกลปี63 งบรับงบไป950ล้านเท่านี้แหละค่ะแต่กลับไปดำเนินการสั่งซื้ออะไหล่และจ้างซ่อมสูงกว่างบที่ได้รับ3เท่ากลายเป็นก่อหนี้ผูกพันไปอีกหลักพันล้านสุดท้ายอะไหล่ที่ท่านสั่งส่งไปซ่อมเนี่ยก็ไม่ถูกส่งกลับมา กลายเป็นว่าตอนนั้นมีเครื่องบิน11ลำของกองบินตำรวจที่เอาขึ้นบินไม่ได้ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้มีรายงานออกสู่สาธารณะว่าได้อะไหล่กลับมาแล้วหรือยังสรุปกองบินตำรวจมีอากาศยานที่สมบูรณ์กี่ลำหรือยังไม่มีการแก้ไขอะไรเลย จนเป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น ท่านประธานคะ3 ปีนี้เกิดเหตุอากาศยานกองบินตำรวจตก3ลำเป็นเหตุให้มีตำรวจเสียชีวิตรวม9นาย เหตุล่าสุดเพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน2เหตุหลังเกิดห่างกันไม่ถึงเดือนมันเกิดอะไรขึ้นคะท่านประธานดิฉันเป็นอดีตลูกเรือค่ะถ้าเป็นวงการการบินพาณิชย์นี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะความปลอดภัยในการบินถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเกิดเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้ต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันยกใหญ่แล้วแต่นี่อะไรคะรายงานการสืบสวนสอบสวนของเคสก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีมาเปิดเผยเลย และข้อความล่าสุด สุดท้ายของนักบินถึงเพื่อนก่อนเสียชีวิต พบว่านักบินทราบดีค่ะว่าเครื่องลำนี้มีปัญหามันเคยมีรายงานความผิดปกติของเครื่องจนหมุนขูดพื้นเป็นรอยขนาดนี้เมื่อปีที่แล้วเดือนพฤศจิกาสตช.ทำการซ่อมแซมแล้วหรือยังคะซ่อมแซมจริงจังไหมแล้วซ่อมแล้วใครเป็นคนตรวจรับจากในข้อความนักบินนะคะปกป้ององค์กรจนไม่อยากให้ใครรู้ว่าเครื่องบินมันบินแทบไม่ได้แล้วองค์กรล่ะคะปกป้องคนของตัวเองบ้างไหมปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับคนในองค์กรของตัวเองได้ยังไงคะคุณเอาเครื่องบินที่แทบจะขึ้นบินไม่ได้มาให้นักบินเอาขึ้นบินได้ยังไง ล่าสุดค่ะนายกรัฐมนตรีมี action สั่งการให้กองบินตำรวจเร่งสำรวจสถานะของอากาศยานทุกลำแต่มันต้องไม่ใช่แค่นั้นค่ะดิฉันขอให้กรรมาธิการเรียกเอกสาร Aircraft Maintenance Logbook ประวัติการใช้งานและซ่อมบำรุงของอากาศยานทุกลำในกองบินตำรวจมาตรวจสอบว่าที่ผ่านมางบปีละเกือบพันล้านที่สตช.ได้ไปเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรกันแน่และหากกรณีนี้มีทุจริตคอร์รัปชันต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้เพื่อให้นี่เป็นเคสสุดท้ายอย่าให้มีใครต้องมาตายเพราะเหตุที่ป้องกันได้แบบนี้ค่ะ สุดท้ายค่ะท่านประธาน ปัญหาของตำรวจไม่ใช่งบน้อยแต่มันคือระบบที่กินงบประมาณมากเกินไปเปิดโอกาสให้มีการกินเล็กกินน้อยงบรั่วไหลใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่ตอบโจทย์ภารกิจไม่ตอบโจทย์เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานไม่ตอบสนองประชาชนผู้เสียภาษีไม่มีกลไกตรวจสอบถ่วงดุลจากภายนอกที่โปร่งใสนายกรัฐมนตรีสอบตกในการคุมตำรวจค่ะทั้งด้านประสิทธิภาพการทำงานการใช้จ่ายงบประมาณที่คุ้มค่าการใช้อำนาจในกระบวนการยุติธรรมดิฉันติดตามการทำงานของตำรวจมา3ปีด้วยความปรารถนาดีของต่อองค์กรของท่านเพราะท่านคือที่พึ่งของพี่น้องประชาชนบอกเลยค่ะว่าหากยังดำเนินการในรูปแบบนี้ต่อไปวงการสีกากีไทยมีแต่เจ๊งกับเจ๊งดิฉันไม่อาจเห็นชอบกับร่างพรบงบประมาณฉบับนี้ได้เพื่อให้ท่านไปปรับปรุงงบประมาณมาใหม่เพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายก่อนตำรวจไทยจะพังจริงขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ